เอาเลยครับ สวัสดีครับผู้เล่น Rider World ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ กับคลิปนะครับผม กับเกม Rider World แล้วกันนะครับ ซึ่ง ซีรีส์นี้ครับจะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับที่ผมได้ทำการนึกถึงขึ้นมาไม่มั่นใจว่าจะมีท่านอื่นนะครับทำหรือยังแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะทำการรีวิวเรื่องเกี่ยวกับ meta ในปัจจุบันนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมใน meta ในปัจจุบันที่ตัวไหนบ้างนะครับที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับใน meta นี้นะครับและแน่นอนครับเราจะเปิดซีรีส์นะครับผมตัว meta ในวันนี้นะครับโดยการรีวิวผมเรียกว่าเป็น น่าจะ1ใน top 3 ของเซิร์ฟในตอนนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้รีวิวตัวนะครับจะเอาตัวที่โดดเด่นมาอย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับในแต่ละ patch นะฮะซึ่งแน่นอนครับใน patch นี้นะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า meta ในปัจจุบันนะครับเป็น meta สายยิงไกลนะครับเพราะว่าเป็นผลจากการที่เกียร์อย่าง Magic Bullet และ Smoking Pipe นะครับเข้ามาถึงเลยนะครับ แน่นอนนะครับในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะรีวิวเลยก็คือตัวอย่าง Faiz Blaster นั่นเองนะครับซึ่ง Faiz Blaster เนี่ยเป็นตัวละครที่เข้าเกมมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะเป็นตัวที่ผมใช้คำว่าเป็น meta ลับมานานนะครับถ้าใครเล่นเกมมา นานแล้วสักพักหนึ่งเราจะสังเกตได้ว่า Faiz Blaster เนี่ยอยู่มานานละแล้วก็จะมีคนที่คอยหยิบมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่า Faiz Blaster ก็จะมีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์นิดนึงนะครับผมใช้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อาจจะพึ่งเกียร์ที่ ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางนิดนึงนะครับดังนั้นก็ผู้เล่นที่ไม่มีของอีเวนต์ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะว่า damage มันอาจจะไม่ได้แบบว่า แรงนะครับเหมือนกับในคลิปที่เราเล่นๆกันมานะครับมีอีเวนต์เกิดขึ้นมานะครับ5นาทีพอดีดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเกียร์แรกนะครับที่ผมจะทำการรีวิวนะครับผมอาจจะไม่อธิบายในด้านเกี่ยวกับว่าเราหาของยังไงนะครับเนาะอาจจะอธิบายเบื้องต้นนะครับก็คืออย่าง Magic Bullet และ Smoking Pipe นะครับเราได้จากอีเวนต์ล่าสุดนะครับซึ่งก็โอเคเป็นของอีเวนต์นะครับเป็นของ Limited นะครับซึ่งนี่ฮะ เกียร์ที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับก็คือเกียร์อย่าง Magic Bullet นะครับที่จะเป็นเกียร์ที่ทำ damage นะครับมหาศาลเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็น Smoking Pipe ครับที่ถ้าเราใช้งานคู่กับ Magic Bullet นะครับเราก็จะทำ damage แรงขึ้นนะครับ 25% ก็คือมันจะบวก all stat นะครับไป 25% เลยนะฮะผมตีบวก 10 นะครับนะฮะนอกจากนี้ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ เซตนี้นะครับแรงขึ้นมาเลยก็คือการตีบวกนะครับจริงๆแล้วการตีบวกเสริม damage ให้เป็นเรื่องปกติครับแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น passive ที่หลายๆคนอาจจะ ไม่ได้ทันอ่านนะครับก็คือ passive ของ Magic Bullet ตรงนี้นะครับ Magic Bullet นะครับจะมี passive เลยก็คือถ้าสมมุติว่า i level นะครับi level ของไอเทมเราอยู่ที่เลเวล8ขึ้นไปนะครับผมเนาะมันจะทำ damage แรงขึ้นประมาณ 15% นะครับ damage ของกระสุนปืนมันจะแรงขึ้น 15% ดังนั้นก็ ผมแนะนำให้เราตีบวกเกียร์จนขึ้นเป็น i level 8 นะครับซึ่งถ้าเราจะเล่น Faiz Blaster เนี่ยมันเป็นข้อบังคับที่ว่าถ้าเราไม่ตีบวกnext belt ให้เป็น level 10 แล้วก็ smoking pipe ให้เป็น level 10 เนี่ยมันจะไม่ถึง 8 นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 7 นะครับ 6 หรือ 7 ก็ถ้าเราอาจจะลงทุนหน่อยนะครับก็ตีบวกนี้เป็น 2 อันนะครับหน่อยให้เป็น level 10 นะครับแน่นอนครับดังนั้นครับ เกียร์ที่ดีที่สุดของ Faiz Blaster ในปัจจุบันตอนนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์อย่าง Next Belt นะครับ Smoking Pipe นะครับแล้วก็ Magic Bullet นะครับซึ่งจุดนี้ก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจได้ว่าเป็นเกียร์น่าจะเป็นเกียร์ที่หายากแล้วก็ดีที่สุดในปัจจุบันใน meta ในปัจจุบันวันที่ผมลงคลิปแล้วนะครับนอกจากนี้ครับค่าสถานะที่ดีที่สุดสำหรับตัวอย่าง Faiz Blaster นะครับจะเป็นค่า Dex นะครับซึ่งสถานะตรงนี้นะครับเราสามารถนะฮะทำการ reroll นะครับตัวอย่าง Cosmetic นะครับได้ที่ NPC ลุงพีนะครับซึ่ง NPC ลุงพีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมพามาดูนิดนึงเนาะนะครับซึ่งเราสามารถ reroll นะครับผม stat โดยการใช้เงินประมาณ5ล้าน5นะครับNPC อยู่ตรงนี้นะครับ5ล้าน5ในการ reroll ครั้งแรกนะครับส่วนครั้งที่ 2 ขึ้นไปนะครับก็ใช้เงินทั้งหมด 2.5 ล้านต่อ 1 ครั้งนะครับถ้าสมมติว่าเราได้ reroll มาได้ Dex ประมาณ 5 ถึง 7 5 ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าตัวอย่าง Faiz Blaster จะเป็นตัวละครที่เราใช้ค่าสถานะส่วนใหญ่จะอิงจาก Dex เป็นพิเศษนะครับดังนั้นก็โอเคนะครับ นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะต่อมานะครับเทคนิคการเล่นนะครับตัวละครอย่าง Faiz Blaster นะครับผมก็เป็นตัวละครที่เราจะ spam skill แล้วก็ M1 เรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะมีท่านะครับผมที่เราจะต้องกด M1 เรื่อยๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนฉายานะครับอีกอย่างหนึ่งเลยคือสิ่งที่สำคัญที่คือฉายานะครับฉายาโดยทั่วไปแล้วนะครับเราจะใช้ฉายาอะไรก็ได้ผมแนะนำว่าอาจจะต้องหาฉายาที่มันเพิ่มดูดเลือดเรานิดนึงเนาะเพราะว่าMagic Bullet เนี่ยมันค่อนข้างที่จะผ่านเลือดของเราง่ายครับแล้วก็ Faiz Blaster มีท่าที่ดูดเลือดนะครับผมแต่ว่าท่าที่ดูดเลือดมันจะมีแค่ท่าเดียวก็คือท่า R เท่านั้นบางทีถ้าเราเล่นอย่างไม่ระมัดระวังนะครับมันจะทำให้เลือดของเราหายไปแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะตายสูงระดับหนึ่งเลยนะครับต่อมานะครับก็ฉายาไหนดีนะครับที่เหมาะกับตัวอย่าง Faiz Blaster นะครับตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น Manta Eclipse นะครับผมที่จะบวก Dex ให้กับเรานะครับประมาณ 20 หน่วยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับประมาณ 20 หน่วยซึ่งก็ดีนะครับแล้วก็สามารถ heal ให้เราได้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็น Festive นะครับที่Festive มันจะบวก Dex ให้กับเราเยอะเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นฉายาไหนก็ได้ครับที่เรามีแล้วมันก็บวก Dex กับเราได้อย่างเยอะๆแต่ว่าในปัจจุบันผมมองว่าฉายาที่ส่วนตัวผมนะฉายาที่ดีที่สุดน่าจะเป็นอย่าง Space Voyage นะครับที่ Passive อย่าง Space Voyage นะครับก็คือมันจะทำ damage นะครับ AOE แล้วก็ดูดเลือดให้เรานิดนึงนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่บวก Dex แต่ว่าเราจะได้ damage เพิ่มเข้ามานะครับจากตัวของ passive จากตัวฉายาเอง นอกจากนี้ตัวฉายานะครับอย่าง Space Voyage ก็จะมี passive นะครับ ก็คือเมื่อ i level ของเราเพิ่มมา 8 เนี่ย เราจะทำ dot damage นะครับในฉายาเมื่อเวลาเราสู้กับ monster ที่เป็น boss type นะครับตรงนี้เนาะก็เวลาเราลง boss rush หรือว่าเวลาเราตีพวกบอสเนี่ยมันจะทำ damage dot ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเหมือนเอาจริงพูดตามตรงก็ประมาณ 2 เท่าเลย เพราะว่ามันจะทำ damage ธรรมดาแล้วก็ทำ damage dot เพิ่มเติมต่อนะครับซึ่ง damage dot มันจะเท่ากับ damage ธรรมดาก็เหมือนกับว่ามันแอบคูณ 2 นิดนึงนะครับตรงนั้นก็จะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับคำถามคือแล้ว damage มันแรงขนาดไหนนะครับคือโดยรวมครับ ตัวละครอย่าง Faiz Blaster ครับข้อดีของมันเลยคือ damage มันค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับข้อที่ 2 เลยก็คือจำนวน hit นะครับของ skill แต่ละ skill มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเลยทำให้ passive ของ Magic Bullet นะครับมันเผาไวมากก็คือใช้ skill ประมาณ skill หนึ่ง2 skill ก็คือ เผาไปเลยนะที่ 7 นะครับแล้วก็ ด้วยความที่ว่า Magic Bullet เนี่ย มันอิง damage มาจากตัวของ damage ของ skill อยู่แล้วนะครับมันเลยทำให้พอคูณตัว damage ไปเรื่อยๆนะครับเท่ากับว่า damage มันค่อนข้างที่จะแรงและเราสามารถไม่เชิง one shot บอสครับแต่ว่าถ้าเลือดบอสเหลือประมาณครึ่งหลอดเนี่ยเราสามารถฆ่ามันได้โดยที่ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับทีนี้ดังนั้นนะครับผมก็จะทำการนะครับรีวิวนะครับพวก damage ต่างๆนะครับ โดยรวมว่า damage นะครับมันเป็นยังไงแล้วก็วิธีการเล่นโดยรวมเนี่ยเราควรเล่นประมาณไหนนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ ข้อที่เราควรจำเอาไว้นะครับทุกครั้งที่เราเล่นเกียร์อย่าง Magic Bullet นะครับเลยก็คือเราไม่ควรที่จะ เอาตัวไปแนบหน้าบอสมากขนาดนั้นนะครับอาจจะมีจังหวะที่เราต้องเดินเดินตีเดินตีนิดนึงนะครับเพราะว่า boss rush ก็จะมี debuff นะครับและบอสบางตัวก็จะทำ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับอ่ะอย่างแรกครับเราเล่นเป็น fight ธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็โดดมานะฮะแล้วก็เก็บ stack เลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับเราท่าส่วนใหญ่ที่เราจะใช้นะครับจะเป็นท่า R ท่า V นะครับท่า E เนี่ยจะมีบ้างบางครั้งนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้บ่อยมากขนาดนั้นนะครับ นะฮะ นี่ฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณนี้ในกันนะครับบางทีเราอาจจะใช้เป็นท่า E นะครับในการเผา stack แล้วก็กดท่า R ในการทำ damage นะครับ แล้วก็ท่า R นะครับมันจะมีดูดเลือดนะครับทำให้เรามี sustain ในการเล่นด้วยเพิ่มเติมนะครับประมาณนี้แล้วกัน ตายเลยนะครับไม่ทันได้กดท่า V เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะถ้ามีจังหวะก็ จะได้กดท่า V บ้างนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะกดเป็น R กับ V บ่อยอยู่นะครับ นี่ฮะแล้วก็ damage มันค่อนข้างที่จะหลายฮิตนะครับอาจจะต้องเดินหลบมานิดนึงนะครับ โอเค ปึ๊บอาจจะต้องมีหลบนิดนึงนะครับ ปึ๊บนะฮะ นะครับอาจจะต้องมีหลบนิดนึงนะครับแล้วก็ดูดเลือดด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่เล่นไม่ค่อย safe นะครับเวลาเล่นสังเกตไหมผมก็จริงๆเราอาจจะต้องเดินหลบวงนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างตามเมื่อกี้ผมก็โดนบอสดูดโดนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่า damage ก็จะโดนเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้าเราเล่นจนชินครับพวก damage พวกอะไรเงี้ยเราค่อนข้างที่จะหลบง่ายนิดนึงแล้วก็เราทำเวลาไปประมาณ1นาทีกับประมาณ1นาที 30-40 วิซึ่งแน่นอนครับคนที่เล่นตัวอย่าง Faiz Blaster มาเป็นประจำเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะรู้ว่าใช้ damage อะไรนะครับในการรีด damage ดีก็จะทำเวลาได้ไวกว่านี้ผมมองว่าจะมีหลายคนที่ทำเวลาได้ไวกว่านี้นะครับอาจจะเป็นแบบ1นาทีนิดๆ1นาที20วินะครับซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่น Faiz Blaster มากเท่าไหร่นะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยมั่นใจเรื่องเกี่ยวกับว่า damage นะครับมัน รีดยังไงไวสุดนะครับประมาณนี้แล้วก็ผมเป็นคนที่บางทีไม่ค่อยชอบหลบ skill นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครสังเกตไหมครับว่าทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันจบ boss rush มันเอา damage จากไหนนะครับก็โดยรวมนะครับเป็นตัวละครที่ damage มันดีอยู่แล้วนะครับ damage มันแรงอยู่แล้วแล้วก็มีของนะครับที่ damage ดีมากๆนะครับอย่าง Magic Bullet Smoking Pipe นะครับเกียร์ของมันก็ดีนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เผา stack ของ Magic Bullet ได้ดีมากพอสมควรนะครับดังนั้นก็มาสรุปนะครับในคลิปนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับมันเป็น meta เพราะอะไรนะครับอย่างแรกคือ base damage นะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ base damage แรงอยู่แล้วนะครับ Magic Bullet แรงอยู่แล้วแล้วก็ Magic Bullet มันคำนวณ damage จาก damage ต้นของ ตัวของ skill ของตัวเราอยู่แล้วเท่ากับว่า damage มันแรงมากๆนะครับต่อมานะครับตัว Faiz Blaster มีดูดเลือดนะครับผมสามารถวน skill ได้เรื่อยๆนะครับแถมนะครับถ้าเราเลือกใช้ฉายาที่ถูกต้องนะครับเราก็จะ มีชัยไปมากกว่าครึ่งเพราะว่า เมื่อกี้นะครับถ้าสมมติว่าผมใช้ฉายาอื่นนะครับเลือดอาจจะน้อยลงแล้วก็ดูดเลือดน้อยลงอาจจะทำให้ผมมีโอกาสที่จะตายสูงนะครับประมาณนี้ในการส่วนใครที่มีฉายาไหนนะครับมี Space Voyage หรือเปล่าผมก็แนะนำให้ใช้ Space Voyage นะครับถ้าไม่มีก็ใช้อันอื่นก็ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้ fix นะครับ แล้วก็นะครับในคลิปหน้านะครับ meta patch หน้าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะ ทำคลิปรีวิว meta ที่ ตัวนี้ก็ใช้เป็น Magic Bullet นะแต่ว่ารอดู patch หน้านะครับว่า ในเวอร์ชันอัปเดต 2.5 นะครับหรือว่าในอัปเดต 3.0 ในอนาคตนะครับไม่รู้ว่า meta ในปัจจุบันจะเปลี่ยนยังไงแต่ว่าถ้ามี meta เปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตทีหลังให้ทุกคนนะครับยังไงวันนี้ก็ผมขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปก็ในไลฟ์ต่อไปในข้างหน้านะครับมีคอมเมนต์อะไรนะครับพิมพ์ถามไว้ได้เลยนะครับถ้าผมมีเวลานะครับก็จะตอบให้แล้วกันนะฮะในวันนี้ก็เจอกันจ้าสวัสดีจ้านะครับ